เพิ่นผู้ไปก็จักว่าได้มิดใส่ม้อยย่อยจัดผู้ผัวครับ
เป็นจั่งใด
บ่จักน้องบ่ได้ยินข่าวยินข่าวเลย
จักเดือนแล้วเพิ่นอันลงไปอีกนะ
ลงแต่เดือน 9เพิ่นลง
ได้ฝากเงินมาเทื่อแล้ว
ไม่ฝากเลยอ้าย
ยังบ่ฝากเทื่ออยู่
โดยแม่น
เฮ็ดงานไปทางเนาะ
น้องก็บ่จักเพิ่นว่าตัดยางเพิ่นเว้าซี้แหละ
ตัดยางก็แต่เดือน9พุ่นนี่มันเดือน 10เดือน 12สิเข้าเดือน1 เดือนหยังแล้ว
เพิ่นละเว้าว่าน้อง ละถามมีบ่เงินเก็บเพิ่นว่าบ่มี น้องละว่า เฮ็ดได้จิมีน้องผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้เนาะก็อยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของ น้องเบิ้ลเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะที่บ่ได้แวะเวียนเข้ามาหา ทางน้องเบิ้ลเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เข้ามาอัปเดตชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้อง ก็มาเทื่อใดก็คือเก่าแหละเนาะทางน้องเบิ้ลเพิ่นก็ได้ปลูกผักปลูกหมักถั่วหมักแตงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยสมว่าคนดุคนมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็น หน่อไม้หน่อมันเพิ่นนี่ก็ป๊าดโธ่ พรวนดิน หดน้ำ ตลอดพี่น้องเพราะว่า คือหน่อไม้เพิ่นนี่ก็ได้ขายตลอดแล้งตลอดฝนเลยได้พี่น้องเอ้ย จังหน่อยช่วง ยามมาจังใดหน่อไม้เป็นราคานี่เพิ่นก็ได้ขายหน่อไม้โอ้ยว่าถือว่า ดุเนาะน้องเบิ้ลเพิ่นก็พอนะพี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าแหละมื้อนี้ก็มากับบ่าวเวียดแวะมาหาทางน้องเบิ้ลเพิ่นเนาะพี่น้อง โดยกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แวะเข้ามาหาน้องเบิ้ลก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้อง ตักข้าวมาฝากน้องเบิ้ลเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เป็นข้าวในเฮือนเองนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเห็นน้องเบิ้ลเพิ่นจังใด โพสต์ลงในคลิปในหยังก็ว่าเบิดข้าวกินแล้วซั่นแล้วก็น้องเพิ่นก็แชทไปลิ้นนำอยู่เนาะพี่น้องก็ จังใด เบิดข้าวกินแล้วอ้ายเอ้ยว่าซั่น ก็ขึ้นมาเยี่ยมยามถามข่าวทางนี้แหน่เด้อว่าซั่น <laughs> คือเพิ่นก็ คือว่าแหละเนาะปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้พอได้แก้ไขใน ชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขายเครื่องนำแน่ แต่ก็บ่พอได้เงินเก็บเนาะทางน้องเพิ่นว่า บัตรเข้าบัตรค่อนข้างแพงเดี๋ยวนี้พี่น้อง กิโลหนึ่ง15 16,000แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขายผักขายหยังบัดลางเทื่อบัดเพื่อสิมีแก้วมีดองอะนะ ก็บ่พอได้ขาย แต่ว่าเป็นหมักทั่วบางอย่างบัดได้ขายดีแน่บัดมันว่าบ่เป็นตลอดบัดนี้สินะพี่น้อง ว่ามื้อนี้ก็เลยเอ้าเนาะเดี๋ยว ได้ตัวใดพอแบ่งกันได้พอปั่นได้ก็ ป้าตาก็ปั่นเนาะพี่น้องก็คือตักข้าวในเฮือนมื้อนี้ประมาณ10 โลนี่แหละพี่น้องมาให้ทางน้องเพิ่นเนาะพอได้เตอได้ยวดไปอีกกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทางน้องเบิ้ลเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นน่ะบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย พอเพียงแต่ว่า จังใด หาเงินในเฮือนในซานเลี้ยงลูกน้อยไปนำ นี่แหละเครื่องปลูกของฝังเพิ่นนี่มาเทื่อใดนี่ก็บ่เคยว่า ขาดสวนหรือว่าแห้งแล้งนะพี่น้องเนาะมีอยู่ตลอด เป็นหมักทั่วหมักหยัง โธ่หมักแตง เพิ่นแต่ว่าคือเพิ่นได้ดินคูนขึ้นมานี่โอเคเลยพี่น้องดินที่ว่าเพิ่นจกหนองนะ ดินที่ว่าเพิ่นจกหนองคูนขึ้นนี่ป๊าโธ่ คักเลย อันนี้มันยังเป็นดินที่ว่า ดินหน้าต่ำอยู่พี่น้องเพราะยามฝนแล้วมันบวม มันบวมเลยเฮ็ดให้ยามฝนเนี่ยมันบ่งามพี่น้องเอ้ย ยาหนุ่มยานางเพิ่นปลูก ไว้เรียบร้อยเนาะ หน่อไม้กกอกกกล้วยพี่น้องเพิ่นปลูกฮอด ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย แถวนี้เนาะมีได้ดอกกระเจียววันฮอดยามดอกกระเจียวออกนี่ก็โอ้ย คักแล้วล่ะ ต้นม่วงต้นยางเพิ่นนี่ ผักหุ่มผักหอมพี่น้อง ก็ อันนี้แหละเนาะแบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงพี่น้องก็เสียทีแต่ว่าน้องเพิ่นบ่มีให้บ่มีนาเฮ็ด แต่ว่า บ่ได้ซื้อข้าวนี่ก็ถือว่า พอได้จับได้จ่ายอยู่ได้เนาะเท่าที่บ่ตาเบิ่งอะนะ ขู่คนเพิ่น มาซื้อพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นผักเป็นหญ้าก็ได้เนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นมาเสียทีโตบ่ได้เฮ็ดนานี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดนานี่ข้าวเฮาบ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะ แนวอยู่แนวกินเป็นผักหญ้าคาหุ่นจักหน่อย มีทุนแหน่ซื้อไก่พันธุ์หรือว่าไก่ไข่นะมาเลี้ยง โอเคเลยได้นี่เนาะ จังได๋ใหญ่แล้วมาบัดนี้เนาะโอ้สบายดีเด้อ
สวัสดีนะลูก
มูชะเป็นแล้วบ่นี่พุ่นยิ้มเปื่
ยั
อยเปื่อยอยู่เนาะ
ง ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นดอกนี่ <laughs> เนาะ ฮอดแล้วบ่6 เดือนเนาะ
ยังอ้ายหาก็5
ยังบ่
เดือน
5 เดือนเนาะเพราะว่า
โดย
มื้อที่เพิ่นคลอดแล้วก็ขึ้นมาหาเพิ่นอยู่มื้อน่ะพี่น้องเอ้ย
โดย ป้าก็ได้ไปหาสอน
มาหยังไปหาช้อนปลา
โดยได้ตอนนี้แหละอ้ายบ่มี
ได้เท่านี้ โอ้ ยพี่น้องเอ้ย ไปช้อนใช่นี่
สอนอยู่ห้วย
ปลาคอเนาะ
เพิ่นพาปลามัน
มื้อนี้เห็นบ่
โดย
โอ
ก็เลยไปสอนแล้วก็บ่ได้ซ้ำดอก
้ คือเพิ่นพาปลานี่แบบเพิ่น ไล่เป็นด่างบ่แหนะเป็นด่างแหแล้วนี่บ่หรือว่าบ่ได้เสียเงิน่
บ ลางเทื่อเพิ่นก็ตรงคันได้หลายตรงเอาปลาอ้าย ตรงเอาเป็นโตปลาบ่ได้เอาเงินน้องบ่ใหญ่ปานใดนะ
เพราะว่าคือทางบ้านบาวต้านะเพิ่นสิไล่เป็นด่างแหสมมุติว่าสะดุ้งนี่ด่างหนึ่ง
โดย
20,000สินะ
โดยก็ไล่คันน้องใหญ่มันก็ไล่เอาเงินคือเดียวอ้ายบ้านนี้ก็
ถ้าแหนี่ด่างหนึ่ง30 แนวนี้นะเนาะ
โดย แม่นไล่คือเดียวอันนี้แบบเพิ่นแบบเพิ่นลงให้กินแบบเพิ่นได้ปลาหลายแล้วเพิ่นตรงเอาปลานะ
ไล่คือกัน
นี่น่ะบ่ได้แล้วเพิ่นไปเอาน้ำอันนี้นั่นอ้ายเอ้ย
<laughs> บ่พอฮอด สองคาบท่านเนาะพี่น้องคาบเดียวก็สิบ่อิ่มละ
โดย เมื่อยกินหน่อไม้ว่าซั่นไปหากินก่อนว่ะ
เนาะเห็น
ก็บ่ได้ซ้ำ
แชทบัดใดโอ้ยว่าซั่นเนาะบัดบ่ได้มี จังใดเวลาเข้ามาทางนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ว่าจะบอกน้องเพิ่นอยู่ว่าถ้าว่าผ่านขึ้นมาทางนี้สิแวเด้อว่าเนาะมื้อนี้ก็เอ้า
โดย แม่น
มีโอกาสผ่านขึ้นมาทางนี้ก็แวะหา
เว้านั่นก็เว้าอยู่เด้เว้าหยังก็เพิ่นว่า เดี๋ยวมีโอกาสสิแวะเด้อเพิ่นว่าโดยแม่น
บ่าวจิตบ่ เพราะว่าแถวทีมงานเนาะก็มีบ่าวจิตบ่าวแสน
โดย โดย
บ่าวเวียดบ่าวคำเดี๋ยวนี้เนาะบ่าวบุญเผยแน่พี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นว่ามีเวลาก่อนสิแวะลิ้นนำเด้อโดยน้องว่า
โดย เป็นจังได ต้นหงต้นดกๆมันไปใช่เบิดแหละ
มัน ฮักอ้ายน้องก็เสียดายนั่นไม่ได้กินมาแต่น้องเอาไปขายเพราะได้เงิน20,000
ว้า โดยฮักซะก่อนเนาะ
โดยเสียดายค้ำไว้ก็บ่อยู่น้องอยากได้ไปขายยามแลงอะนะมันบ่ได้
ยังแต่อันนี้เพิ่นมักแตงแล้วก็ผักนี่
โดย นี่ก็ปลูกหาก็ปลูกไม้หมักแตงอะเป็นเบี้ยอยู่ ปลูก
มักแตงเป็นผักเป็นหยังก็ถ้ายามนี่นะโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดยยามนั้นน่ะเปื่อยเบิดอ้ายยามฝน
ยามนั้นแหละมันบวมเพราะว่าดินน้องบ่สูงเด้อยู่นี่นะ
โดย เปื่อยเบิดปลูกหยังก็บ่ได้กินนะวะ
มันต้องได้ดินเขาเจ้า จกหนองนั่นเป็นดิน มาถมมาคูนขึ้น
นี่ ปลูกผัก หว่านผักกาดก็บดงามเอาไปเบิด พอดีบ่ได้กินผักกาดก็ได้
เนาะ เดี๋ยวกะพอได้ขายอยู่บ่ช่วงนี้ก็เป็นผักเป็นหยัง
พอได้อยู่อ้ายเอ้ยพอได้เงินมื้อ10มื้อ20นี่นะพอได้ใช้
แต่ว่ามาเสียเปรียบคือตรงที่เราบ่ได้เฮ็ดนาเนาะน้องเนาะ
พอได้ซื้อให้ลูกกิน โดยน้องเสียใจตัวเดียวนี่แหละอ้ายเหลือใจแฮง
เพราะว่าข้าวนะกิโลนึงเท่าใดชนะบาท
7,000ข้าวเปลือก
7,000ข้าวเปลือก
โดยแม่น
ข้าวสารนี่
ผ่านน้องบ่จักน้องบ่เคยซื้อจักเทื่อ
มีแต่ซื้อเป็นข้าวเปลือก
โดยซื้อเทื่อละชอบข้าวเปลือกอะ
เอาไปซี
สีแล้วก็
เทื่อจุกเทื่อใด
ได้ ครึ่งอันนี้สีมาแล้วก็เพิ่นแม่ลาย
สอบหนึ่งบ่แม่นกิโลหนึ่ง 7,000 พี่น้องป๊าดโธ่
โดย 7,000 7,500 อีกเพิ่นขายน้องก็เลยขอนำเพิ่นน้องบ่มีเงิน
ตอนนี้ยังหลายเติบบ่เข้ามานะ
ก็ยังครึ่งนี่แหละครึ่งมาเวียดนี่แหละ
เนาะก็ดีแล้วมื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็ตักมาเตื้อกันอยู่เนาะพี่น้อง
โดย
เพราะว่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิ ช่วยเป็นเงินเป็นคำเนาะทางบ่าวต้าก็บ่มีคือกันพี่น้องมีก็พอได้
โดย
ใช้จ่ายไปแต่ละมื้อที่แหละเนาะ
โดย
สิ่งใดที่ว่าแบ่งเบากันได้ก็แบ่งไปพี่น้องเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นข้าวของแบบเครื่องขายได้ก็ได้ขายดีอยู่บ่
ก็ขายก็บ่ดีปานใดอ้ายเอ้ยของเครื่องบ่หลายเครื่องอันเก่านั่นแหละเครื่องบ่มีขึ้นเข้ามามีแต่ลูกกิน คือเว้านะ
แบบว่า โดนๆเนาะแล้วก็โดนๆได้ขายเทื่อเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรแห้งแล้วเนาะ
โดย แม่น แม่นบ่ได้ขายเลยอันนี้
บ่ได้ขาย
แล้วเขาไปซื้ออยู่ตลาดเขาไปนะเขาไปชู
นี่เนาะบ้านหมู่บ้านแบบซี่หันเปลี่ยนมาขายแนวกินดีกว่า
น้องเว้าน้องอยากขายเป็นไก่แล้วก็เพอฮ้อนเพิ่นถามอยู่นะน้องมีผักไหมเพิ่นเว้านะเหมาะสม
น้องต้องหันเปลี่ยนมาแบบนี้
น้องแต่ว่าบ่มีทุนน้องเว้านะ
ถ้าเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนี่อ้ายว่า บ่เวิร์กดอก
โดยเพิ่นแล้วเว้าให้ขายเพอฮ้อนแบบขายปิ้งไก่แบบขาย ฮอนดอกฮอนดอกนั่นนะโดยน้องก็อยากเฮ็ดแต่ว่า
จามเนาะขายจามฮอนดอกบ่จามหัวใจบ่อะไรเนี่ยเป็นมุกป่าบ่
ทุนบ่หลายนะน้องว่าโดย
มุกป่ามุกหน่อไม้มุกอีหยังพี่น้อง
แบบเพิ่นว่านะเหมาะสมมีผักกินหลายเพิ่นว่านะ
แม่น
แบบบ่ได้ชื่อผัก
นำหมู่บ้านนี่เฮ็ดเกี่ยวแก่กับแนวกินนี่โอเคเลยได้ถ้าเฮามีทุน
เพิ่นก็ถามจะได้แบบเดินทางเที่ยวนี่เขาไปตัดอ้อยแล้วเขามาถามปิ้งไก่ปิ้งหยังนะ
เพราะว่าถ้าว่าเฮาสิขายส่งเสื้อหนึ่ง
โดย
เฮาบัด
เพิ่น
โดนๆเพื่อจะได้ขายเทื่อน้อยบัดมันเก่าขี้ฝุ่นขี้หยังจับ
แม่นเพิ่นก็บ่ซื้อแบบเอาออกไปนุ่งเอง
เพิ่นว่าบ่ซื้อ อันนี้ถ้าได้ดินคือเพิ่นแก่นี่โอเคเลยนี่เนาะเข้ามาเนาะ
โดยเพิ่น
รถนึงได้ซะน้องเนี่ย
รถ200,000นะ
รถ 200,000
โดยรถหนึ่ง200,000เพิ่นขาย
รวมค่าเถิกพร้อมบ่นี่
แม่น
เพิ่นมี
ค่าเธอตั้งหากนะมาน้องก็บ่จักอัน น้องก็ไปถามแบบ
โอ้แต่ว่าบ่มีเงินเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ถามแต่ โดยถามแต่เพิ่นว่าสิรถหนึ่งเท่าใด200,000อยากได้ก็บ่ได้น้องว่าบ่มีเงิน กลัวบ่
อยู่นำบ้านบ่าวต้าแพงอีหลี 350,000 330,000
โดย อันนี้ 200,000ที่ละเพิ่นว่านะ นี่ก็คนสั่งเอาเข้ามาให้ละ
ถือว่า โดยเพิ่นจกอยู่แถวนอกเนาะ
แต่ละมื้อ โดยจกในมั่งนี่นะทางไอ้ออก
โดยเนาะ
ให้โดนนี่
พี่น้องเอ้ย คือ เนี่ยนี่แหละเพิ่นยังเว้าอยู่ถ้าว่าเฮามีข้าวนี่เฮาได้เงินส่ำนี้นี่ก็ถือว่าพอ
พอได้เก็บไอ้ไปตีไม่ทานอันขายผักขายมีนี่น้องหักโคมแต่ข้าวแต่น้ำ
ได้เก็บใช้จ่ายอยู่เนาะ
พริกเกลือเกลือดังว่าลังเทื่อก็เอาน้ำไม้ไปเปลี่ยนน้ำเพิ่นบ่มีเงินก็ดี นี่ก็ไปหาขุดกระปูมาเปลี่ยนกินได้กินใช่แล้วก็มันวิท
โดย แต่เชื่อว่า
คันสิไปหาตาน้อยบัดขาลูกน้อยแบบนี้ปีนี้
แม่นๆ แต่เชื่อว่าน้องเบิ้ลเพิ่นนี่เป็นคนขยันทำมาหากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดยปลูกผักหักหน่อไม้กินนี่แหล้วน้องก็ดิ
เพราะว่า เท่าที่เบิ่งมันก็แตกต่างอยู่นะพี่น้องเนาะ
วันนี้นะ ปลูกหมักทั่วก็ได้ขายงวดหนึ่งก็บ่หลายมันบ่งามนะ
โอ้ย
แบบธรรมชาติบ่ได้ใช้ฝุ่นใช้ปุ๋ยมันให้
ถ้าว่ามันมาเสียทีถ้าว่าเฮานี่ได้เงินมาก็ซื้อข้าวได้เงินมาก็ซื้อข้าวมันเลยบ่ได้โฮม
แม่นนะบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้องก็ยัง ลางเทื่อคิดมาจนไห้บ่ได้บ่มีเงินเก็บ
FC เพิ่นก็ว่าอยู่โอ้น้องเบิ้ลเพราะว่ามี FC เพิ่นช่วยหลายแล้วสินะแล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาหลายแล้วแต่ก่อนนะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็คือว่าเนาะพี่น้องก็ถือว่าคนก็บ่ให้ความสนใจปานใดแล้วสินะ
โดย
เพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาหลายอยู่บ่ซะ
บ่จักน้องก็บ่เห็นไผเข้ามาเลยนะอ้ายแบบว่า มิดใช่ม้อยเลยนะ
แทบสิบ่มีแล้วเนาะเพราะว่า
โดย แบบว่า
ช่วยพอ มีจังใดมีไม้มีมือ
โดย
ทำมาหากินได้แล้วสินะเพิ่นก็เลยบ่คิดว่ายังสิแบบลำบากเรื่องข้าวเรื่องน้ำแต่ว่าแท้จริงนี่
โดย แม่น
เรื่องข้าวนี่แฮ่งหนักหน่วงอยู่เด้
ว่าแต่นักมันบัดแพงน้องก็เลยหานไปเปลี่ยนกินเงินบ่ทันบ่ทุบบ่ทันอ้ายเอ้ย
ยังหนักหน่วงอยู่เนาะ โดย
แบบเพิ่นบ่ไปก็จักว่าได้มิดใส่ม้อยย่อยจัดผู้ผัวครับ
เป็นจังได
บ่จักน้องก็บ่ได้ยินข่าวยินข่าวเลย
จักเดือนแล้วเพิ่นอันลงไปอีกนะ
ลงแต่เดือน 9เพิ่นลง
ได้ฝากเงินมาเทื่อแล้ว
ไม่ฝากเลยอ้าย
ยังบ่ฝากเทื่ออยู่
โดยแม่น
เฮ็ดงานไปทางเนาะ
น้องก็บ่จักเพิ่นว่าตัดยางเพิ่นเว้าซี้แหละ
ตัดยางก็แต่เดือน9พู้นนี่มันเดือน 10เดือน 12สิเข้าเดือน1 เดือนหยังแล้ว
เพิ่นละเว้าว่าน้อง ละถาม มีบ่เงินเก็บเพิ่นว่าบ่มี น้องละว่า เฮ็ดได้สิมีน้องผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าน้องเว้านะบ่มีเงินสิกินแล้วข้อยน้องเว้านำเพิ่น น้องก็เลยเป็นไห้นะ
มันแนวนี้แหละFC เพิ่นจัง มีข้อถามนำอ้ายนะเพราะว่าคือทางน้องก็ หนึ่งมีลูกน้อยเพิ่มอยู่แต่ว่าผัวบัดคือว่าไปหาเงินอยู่สินะบัด
โดย
น้องอยู่ทางนี้ก็คือว่ามีห้านขายคุ้มขายเครื่องแล้วก็ ทำมาหากินแบบปลูกผักปลูกหญ้าขายอยู่บัด พอได้ซื้อข้าวซื้อหยังยังอันนี้อยู่บ่เพิ่นว่าสินะผัวก็บ่ฝากให้ในบ่พอได้ซื้อข้าวเดือนละ1,000
โดย
2,000ก็บ่ได้บ่เนาะ
บ่ได้แล้วเพิ่นว่าบ่มีมีแต่บางเทื่อบางครั้งมีแต่เงินไปต่อบัตร น้องก็เลยว่าน้องอยากได้เงินมาซื้อยาให้ลูกกินลูกไข้ เพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้
อันนี้เอาตามความจริงเอาตั้งแต่ผัวลงไปนี่ยังบ่ได้ผากมาจักเทื่อ
โดยน้องเว้าตามจริงน้องบ่ได้ตั๋วได้อำอ้าย
แต่บาดตอนน้องอยู่นำกันตะกี้น่ะ อยู่บนเก่านะ กรีดยางอันเก่านะ
บ่น้องอยู่งานชวนตะกี้
บัดนี้ลงไปกรีดยาง
เพิ่นน่ะลงขีดยางบัด
วันหนึ่งเท่าใดฉัน
บ่จักน้องถามเพิ่นก็เพิ่นบ่บอก น้องบ่จักเลยได้อันนี้ก็ได้
<sighs> เนาะพี่น้องเนาะ
ถามน้องก็
ในนี่แหละปัญหาแต่ละคนส่วนหลายก็ถ้าว่า เคยมีเหตุหลายบ่อนพี่น้องลางเทื่อเมียไปไทยลางเทื่อผัวไปไทยแล้วก็เงียบหายไปเพราะว่าบ่ให้
โดยลูกเอ้ยนะ
ความสนใจกันหรือว่าบ่ได้เงินได้คำแล้วก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ไหนอยากกินจี้แหละ ว้ายเนาะ <laughs> หรือว่าเพิ่นอยากให้อุ้มเลาะไปจักนี่
โดย อยากมา
<laughs>
เต้นโดย
อยากให้พ่อมาอยู่บ่นี่ฮะ
โดยฉันลูก
อยากให้พ่อขึ้นมาเยี่ยมอยู่บ่
อยากให้มาอยู่นะลูก
ให้ขึ้นมาอยู่เนาะ
โดย
พ่อหาพ่อดูๆเด้อ
โดยลูก
เพิ่นก็เว้านำบ่นี่
เว้าแบบ
หยอกลูกอยู่บ่นี่ฮะ
เดี๋ยวอยู่คนโทรมาเพิ่นน่ะ
อ้าวเนาะ
เบิ่ง
โด
ไม่สูโทรมีแต่น้องโทรไปให้
ย หากว่าเนาะเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้อยู่ ก็
โดย
เบิ่งเด้อเนาะถ้าว่าได้เงินได้คำก็ เบิ่งลูกกับเมียนี่แหละเนาะอยากให้ฝากเงินฝากคำขึ้นมาแน่สินะบ่อยากให้ตัวให้อำกันได้เนาะ
โดย
สงสารลูกกับเมียผู้คอยท่าทั้งบ้าน เลี้ยงลูกแล้วก็หาเงินซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็มีหยังอยากเว้ากับผัวอยู่บ่นี่
หาเงิน เว้าอยู่แต่ว่าเพิ่นก็โทรมาอยู่น้องก็เว้าขอแต่เงินขอแต่เงินเพิ่นว่าอยู่น้องก็อยากได้แล้วว่าน้องก็เลี้ยงลูกน้องว่า
โดยเพราะว่าแต่ว่าให้กูเดือนกูเดือนก็บ่ว่าดอกเนาะ
โดย
10 บ่ได้20บ่ได้ก็เดือนละพันไปพอได้ซื้อข้าวเนาะ
นี่ แม่น โดยน้องก็
เพราะว่าเฮ็ดงานนี่
ดีใจแล้วนะเดือนละพันก็ได้
เฮ็ดงานนี่ สมมุติว่าได้เดือนหนึ่ง ก็5,000 นี่มันก็ยังว่าถูกก็ได้คุมื้อนี้
น้องบ่บอก แม่น หมู่บ่ได้นะ
น่าสิกลัวหั่นอยู่นะเนาะ
เพราะน้องเลยเว้าสิอ่อนหมู่เด้ หมู่บ่ได้บัดมีแล้วโตบัดยังบ่ได้หยังน้องเว้านะ
ห้องเพิ่นเช่าบ่
ก็เลยโดย
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เช่านะเพิ่นแบบอยู่เลยนะอยู่ขนำ
อ๋ออยู่นำสวนเพิ่นเลย
โดยอยู่เป็นขนำ
ห้อง ก็บ่ได้เช่า
แม่น
ข้าวได้ซื้อกินเองบ่
ซื้อ
อ๋อ
บ่บัดเท่านั้นแหละเพิ่นว่านั่น
แต่กันอันนี้สำหรับเพราะว่าบ่าวต้าก็เคยไปทำงานคือกันนะ
แต่ว่า แม่น
ก็น่าสิพอมีเงินเก็บอยู่ถ้าว่า
โดยน้องก็ถาม
แต่9 เดือน
น้องก็เว้า
บ่แม่นตั้งแต่เดือน9อะนะ
น้องจนเว้าสิตั้งแต่เดือนเก้าเจ้าบ่มีเงินเก็บจังซี่บ่น้องว่าเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่าสินาย น้องก็เลยบ่ว่าหยัง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้เราก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะเท่าที่
โดยน้องบ่เห็น
เคยเห็นเจ้าของไปหั้นนะก็ว่าเงินเดือนก็บ่ได้แพงปานใดดอกก็วันหนึ่ง350คือกันนะ
แม่น แม่นอันนี้ล่ะเพิ่นละโทรมาว่า
แล้วก็
มีงานละเด้อหมู่ของน้องโทรมานะ น้องก็เลยบ่ได้ไปแล้วค่ะลูกน้อยน้องว่าบ่มีผู้เอาพ่อแม่ก็บ่มีน้องว่าสิละ
ห้องก็เช่าเองคือกันแต่ซุมอ้ายไปตะกี้ก็ได้
โดยเช่าคือกัน
บัตรก็ต่อคือกันตะกี้
น้องไปตะกี้ก็คือกันเช่าห้องอยู่
แต่ก็พอยังว่าได้เก็บอยู่เนาะ
โดย พอมีเงินเก็บ
ว่ายเก้า 10 11 12 3 เดือนเลยได้นี่
แม่น 3 เดือนแล้ว
3 เดือนยังบ่ได้จวดมาจักเทื่ออยู่โอ้ยเนาะ
บ่
<laughs> เอาซะพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อซะเด้อเนาะถ้าว่ายังบ่ได้เงินบ่ได้คำก็
เอ้ย
สิ่งขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็อย่าลืมลูกลืมเมียคือเว้าแหละ
เอ้ย
กูมื้อนี้ โอ้ยเนาะ หาเงินหาคำลำบากบัดเข้าของบัดแพงสิไปจังใดแหละผู้นั้นคือเอาของเอาหยังเลย
ไปขุดกระปูบ่ลูก
ไปขุดกระปูบ่ หือ เบิ่ง ไปขุดกระปูแหละโอ้ยใหญ่ไว้เอ้าปลดของก็บ่ได้ ไปบัดนี้
เฮ็ดไว้
<laughs> เนาะ
หากินให้แน่
บางหุ่งนี่ยังบ่เหลือจักต้นเลยบ่น้องนี่
บ่ยังแต่เท่านี้แหละยังบ่ใหญ่บาดนี้บ่ได้กินแล้วน้องยัง
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
ว่าแต่ดกนั่นกกนั่นน้องเสียดายบ่ได้กิน
บ่าวเวียดเอ้ยเอาข้าวมาให้น้องเพิ่นแหน่บ่าวเวียด
ยังบ่ได้บอกฟ้านี่กินนั่นก็
นี่ก็สิขึ้นไปทาง เฮือนเอยเวียงเพิ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ทาง
โดย
บ่าวแสนเพิ่นว่าขึ้นไปทางนั้น
โดย
จังได๋ขึ้นโครงหลังคาเฮือนเอยเวียงเพิ่นบ่มื้อนี้
เฮ็ดเรือน
พูนอยู่บ้านนากระทิงพุ่นเนาะถือว่าไกลอยู่ไกลอยู่
ไปเบิดมื้อเบิดเว้นนั่นทำไมกะ
โอ้ยไปแต่ละบ่อนบ่อยู่
โดย
<laughs> สิได้หม้อง10 กิโลเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้จมได้บ่ตาเอ้ย
โดย
จมแล้วข้าวสารเนาะ
ลองย่องดูผู้น้อยย่อได้บ่
โอ้ยกระดูกสันหลังหักพอดี
ยังบ่ได้แล้วนั่นลูก
<laughs> โดยสบายดีบ่เวียด
สบายดี
โดยไปสะเฮาก็เนาะสิได้ไปต่อแหละเบิ่งๆอ่ะ พอได้ให้น้องเบิ้ลเพิ่นซื้อเป็นนัวก่อนบ่เวียดเอ้ย เนาะ นี่แหละ แม่ค้าขายเครื่องนำบ้านก็ถือว่าถอนโตไปแล้วก็หลายได้ รับเครื่องมาน่ะแพงบัดขายแพงคนบ่ซื้อบัดนี้พอคนบ่ซื้อแล้วของมันเก่า
โดย แพงแม่น
ของมันเก่าแล้วขายบ่ออก
นี่ก็บ่ได้ขายแล้วของเก่าก็เขาบ่เอาเขาติเก่า
เป็นเสื้อผ้าหน้าแพนี่แห้งแล้วเลยคืออ้ายว่าแหละ
โดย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 
เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจหลายให้ดีมีแฮงชุมอ้ายก็สุขภาพเข้มแข็ง
โดยโดยโดย โดยโดย
เดินทางปลอดภัย
บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นให้แล้วเพิ่นนี่ก็มาสมัยให้
โดย
โดยเนาะสบายดีเด้อ
ใจหลายอยู่ดีมีแฮงอ้ายเอ้ย
โด ยโดยโดยไปสบายเวียดเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย ก็จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวต้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป
มะม่วงแขนคำ
ไม่หยังละบาดนี้
มะม่วงแขนคำ
ปอแขที่ช่วยค้ำให้มัน ถ้าว่าคือ นี่เพิ่นว่าทรมานสัตว์เนาะแต่ว่าโชคดีที่เป็นกกไม้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ ความคิดของเพิ่นนี่เจ๋งแน่เนาะบ่าวเวียดเนาะเพิ่นบ่อยากให้มันเหี่ยวขึ้นสูงนะพี่น้อง
แบบว่ายังให้กกมันเติง
ให้กกมันเติงเป็นห่ม
แต่ก่อนเพิ่นเอากระตุกน้ำเขียนไว้
บ่าวตาก็บ่ได้เมื่อเฮ็ดต้นม่วงนำเพื่อนก็
มันก็สิโค้งมาซี่เด้บ่ตา
มันก็บ่สูงเนาะ
มันสิขึ้นชื่อเลย
โอ้ ต้นม่วงอำนาจที่ท่วมหลังเถียงแล้ว โอ้ย บ่ได้เอาสูตรนี้มาใช้ก่อนซะพี่น้องเอ้ย
ฝนนั่นแหละ
<laughs> เนาะ โอเค พี่น้องเนาะ เอาไว้ติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่ผู้สู่คน หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย